เราสั่งอาหารอย่างดีเลย นะจากร้านอาหารไป ถวายหลวงปู่จันเรียนที่ถ้ำสหาย นะ ไปกับครูบานัทนี่แหละ ครูบานัทก็ซื้อมะพร้าวไป นะครูบาก็ซื้ออาหารสั่งอย่างดีเลยสั่งที่ดีที่สุดที่ปานี่ที่สุด ที่เราคิดว่ามันดีที่สุด นะ ไม่ใส่ผงชูรสด้วยเพราะที่นั่นเขาไม่กินผงชูรสกันแต่มันมีป้ายติดไว้ ใครใส่ผงชูรสมาในอาหาร ให้มันเป็นหมาท่านว่าอย่างนี้ <laughs> ป้ายอย่างนั้นจริงๆนะ มันติดอยู่นั่นเลยเราก็เลยไม่กล้าใส่แล้วก็กำชับแม่ครัวกำชับร้านอาหารว่าห้ามใส่เป็นอันขาด ห้ามใส่ เชื่อไหมว่า หลวงปู่ไม่ตักอาหารเรา เรารู้สึกเราไม่พอใจเป็นอย่างมาก นะ แล้วเราเห็นญาติโยมตักอาหารเราเรารู้สึกเราหวง มันเก็บตั้งแต่หลวงปู่แล้วว่าหลวงปู่ทำไมไม่ตักอาหารเรา เอาแต่มะพร้าวครูบานัท มะพร้าวก็มะพร้าวบูด มะพร้าวบูดจริงๆนะ ครูบานัทเนี่ยซื้อๆมาข้ามคืนไงแล้วมันบูดไง โอ้เรามาดูดกินค่อยรู้ มันเปรี้ยวมันบูดเลยแต่หลวงปู่เอาแต่อาหารเราอย่างดีหลวงปู่ไม่เอา แล้วเราก็ไม่พอใจเพราะว่าทำไมหลวงปู่ถึงไม่ฉันของเราเราอยากให้หลวงปู่ฉันไง รู้สึกน้อยอกน้อยใจ นะ เข้าใจไหมทำไมพระถึงตักอาหารทุกอย่างอย่างเล่นอย่างก็หน่อย <laughs> ถ้าไม่ตักของมันมันจะน้อยใจ ลักษณะนี้ ครูบาเลยน้อยใจมากทำไมหลวงปู่องค์อื่นนี่ไม่เราไม่สนใจเราสนใจแต่หลวงปู่ ทำไมหลวงปู่ถึงไม่ตักกับข้าวเรา มันรู้สึกน้อยใจมากแล้วกับข้าวเรา เห็นญาติโยมตัก พอเห็นสุดท้ายเขาห่อไง หวง ไม่พอใจเห็นตัวเองหวง ย้อนกลับมา ทวนกลับมาเห็นตัวเองโอ้โหนี่เปรตเป็นอย่างนี้ ที่แรกเห็นแต่เขาเป็นเปรตนะครูบานะโอ้นี่เปรตมาแย่งอาหารกันมาขอส่วนแบ่งอะไรอย่างนี้ เข้าใจไปอย่างนั้นพอเห็นว่าเราหวง โอ้โหครูบาตั้งแต่วันนั้นครูบาเห็นเปรตที่แท้จริง กูเป็นเปรตแล้ว เพราะอะไรเพราะเห็นใจตัวเอง นะ นี่นี่นี่เปรตนะ ฟังไว้ให้ดี นะ เห็นไหมเห็นเปรตตัวเองหรือยัง นะ ทานไม่จริงนี่หว่า สละไม่จริงอ่ะ ทำไมหลวงตาถึงบอกมึงทานแล้วมึงรีบหนี ไม่งั้นมึงจะเห็นเปรต นะ หลวงตาไม่ได้บอกว่าที่เปรตมันจะมาเห็นคนมาแย่งกันนะไม่ใช่มึงจะเห็นเห็นใจตัวเองว่ามึงไปหวงที่มึงมาทาน แต่หลวงตาไม่อธิบายต่อเท่านั้นเอง นะ แล้วแต่สติปัญญาเราจะเข้าใจไงเราจะเห็นว่าอู้เดี๋ยวเรามาทานให้คนจะมาแย่งกัน เราจะเห็นเปรตอย่างนั้นไม่จริงอ่ะ นะนั่นไม่ใช่ไม่ได้เห็นหรอกเปรต เห็นแต่คนแย่งกันแล้วก็เข้าใจเอาเองว่าเขาเป็นเปรต แต่เปรตจริงๆคือเราหวงเนี่ย พอเห็นเขาแย่งกันปุ๊บไอ้หวงไม่อยากให้เขาได้ทำไมต้องแย่งกันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหวงไม่รู้จักแบ่งปันอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่เหตุผลดีๆสนับสนุนนั่นแหละเปรตเพราะความหวงแสดงออกมา จะเห็นเปรต จึงบอกว่ามึงเอาอะไรมาทานมึงรีบหนีซะ มึงจะได้ไม่เห็นเปรต เห็นไหมเนี่ยหลวงตาท่านบอกไว้ ดูดีๆนะ